สวัสดีครับวันนี้ Amulet Ping จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญแท้รุ่นแรกหลวงพ่ออีรูปเหมือนห่วงเชื่อมเนื้อทองแดงวัดสัตหีบจังหวัดชลบุรี ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญเก่าแก่และหายากที่สุด ในวงการพระเครื่องไทย สุดยอดเหรียญนิยมอันดับต้นๆเป็นชุดเหรียญพระเกจิยุคเก่าหายาก เหรียญเก่าแก่และหายากที่สุดในวงการพระเครื่องไทย สุดยอดเหรียญนิยมอันดับต้นๆเป็นเหรียญพระเกจิยุคเก่า เหรียญแท้รุ่นแรกหลวงพ่ออีรูปเหมือนห่วงเชื่อมเนื้อทองแดงวัดสัตหีบจังหวัดชลบุรี ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นักสะสมรุ่นเก่าๆมักจะมีการเก็บพระไว้ในกรอบป้องกันการโดนสัมผัสเหรียญจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อตามธรรมชาติ เหรียญมีร่องรอยการแกะบล็อกสดตัวหนังสือคมชัดลึกมีร่องรอยสนิมเกิดจากความเก่าของโลหะที่มีอายุมากแท้ดูง่ายจำนวนผลิตน้อยหาพบยากแบ่งปันให้บูชาให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้เป็นคู่บารมีสะสมไว้วันข้างหน้าให้บูชาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าปัจจุบันเหรียญนี้เป็นการครอบครองของ Amulet Ping